ส่วนช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะนักข่าวพลเมืองกรุงเทพมหานครจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมห้องเรียนพ่อแม่เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับโรงเรียนส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับเด็กๆค่ะ
เอ่อใช้ความเร็วเท่าที่ตัวเองทำได้นะคะอ่าเห็นไหมได้ยืดเหยียดทุกส่วนของแขนและขาเลย
กิจกรรมเล่นบนเบาะเป็นหนึ่งในสี่ฐานการเรียนรู้ของกิจกรรมกีฬาไทยในการละเล่นไทยกับการเรียนรู้หรือ More Than Sport ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในหลักสูตรห้องเรียนพ่อแม่ที่ผู้ปกครองนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลของโรงเรียนรุ่งอรุณเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครได้ร่วมทำกิจกรรมเพื่อช่วยให้ผู้ปกครองและครูมีความเข้าใจตรงกันในการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของเด็กให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
เด็กนักเรียนที่เข้ามาสู่โรงเรียนเราเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่อนุบาลหนึ่งไปจนถึงม.ปลายม.หกเลยนะคะจะมีออกรายทางเนี่ยน้อยมากนะคะ ดังนั้นเมื่อเราจะอยู่ด้วยกัน ตลอดเนี่ยเหมือนกับเราเราร่วมตัดสินใจที่จะอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเราน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็ เราก็จะได้ช่วยเหลือกันได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ
กีฬาและการละเล่นแบบไทยไม่เพียงแต่ถูกนำมาใช้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจและกล้ามเนื้อทั้งมัดเล็กและมัดใหญ่ของเด็กอนุบาลแล้วยังก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย
เราต้องการทำความเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองว่า กิจกรรมที่เราจัดให้ลูกๆเขาเนี่ย เราเราจัดให้มากกว่ากีฬา นะพอทั่วๆไปก็มองว่าเอ้าจับเด็กให้ออกกำลังกายโดยผ่านการเล่นกีฬานะฟุตบอลบาสเกตบอลอะไรแล้วแต่ใช่ไหม แต่ว่าที่เราเราใช้คำว่ามากกว่ากีฬานี่ก็คือเราให้เด็กๆไทยเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาภูมิใจ เขาดีใจที่เขาเกิดมาเป็นคนไทย
พอวันนี้เนี่ยสิ่งที่ได้กับตัวเองเนี่ยทำให้ผมเปลี่ยนวิธีคิดว่าสักวัน นับจากวันนี้ต่อไปเนี่ยผมจะพยายามบริหารตัวเองเพื่อให้มีเวลาพาลูกๆได้ออกไปสนามเด็กเล่นบ่อยขึ้น ออกไปแล้วไม่ใช่แค่พาเขาเอาไปส่งที่สนามเด็กเล่นแต่ผมจะย้อนชีวิตของตัวเองกลับไปสู่วัยเด็กอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆเป้าหมายที่ให้น้องมาเข้าโรงเรียนนี้ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องจบด็อกเตอร์จะต้องเอ็นเข้ามหาวิทยาลัยดีๆได้อะไรเงี้ย คุณแม่ไม่เคยคิดถึงตรงนั้นคิดแต่ว่าอยากให้เขามีชีวิตในสังคม ได้ด้วยดีไม่ต้องเป็นภาระคนอื่นสร้างความสร้างประโยชน์ให้ตัวเองแล้วก็คนอื่นได้ขอแค่นั้น
การมีความเข้าใจที่ตรงกันจากผู้ปกครองและโรงเรียนจะเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมให้บุตรหลานเกิดการเรียนรู้ในทุกกิจกรรมทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสังคมในแต่ละช่วงวัย ซึ่งเป็นอีกปัจจัยสำคัญให้นักเรียนเติบโตขึ้นอย่างงดงามตามวัยของพวกเขา นักข่าวพลเมือง กรุงเทพมหานคร รายงาน